คนจีนเขาทักทายกันยังไงนะ ชื่อละมะ พูดว่ายังไงนะ 去哪儿大家好สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KhunminChannel ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงการทักทาย คนจีนเขาทักทายกันยังไงนะ ไปดูกันเลย เริ่มเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ你好你好แปลว่าสวัสดีค่ะ จะเป็นทางการใช้เมื่อไม่เคยพบกันมาก่อน หรือคนที่ไม่คุ้นเคย เมื่อพบกันครั้งแรกก็จะทักทายกันว่า你好หรือทักทายคนอื่นเพื่ออยากจะขอถามอะไรก็ว่าไปนะคะ เช่น你好请问洗手间在哪儿你好请问洗手间在哪儿สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะคะ请问แปลว่าขอถาม ขอถามหน่อยค่ะ ขอถามหน่อยนะคะ洗手间洗手间แปลว่าห้องน้ำ在哪儿在哪儿อยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ไหนนะ แบบนี้นี่เองนะคะ ต่อมา และถ้าเราจะทักทายคนที่คุ้นเคยกัน สนิทกันแล้ว เป็นเพื่อน หรือเจอหน้ากันประจำ ก็จะทักทายกันตามสถานการณ์ณเวลานั้นที่เจอนะคะ โดยที่ผู้ทักทายนั้นอาจจะไม่ได้อยากได้คำตอบจริงๆนะคะ เพียงแค่ให้ความรู้สึกสนิทสนมกันนะคะ ฉะนั้นก็ตอบอย่างง่ายๆตามสถานการณ์นั้นๆได้เลยนะคะ เช่น เจอเพื่อนช่วงพักเที่ยง เป็นช่วงเวลาที่เราพักกันเพื่อจะไปทานข้าวกันใช่ไหมคะ ก็มักจะถามกันว่า吃了吗吃了吗吃了吗กินข้าวหรือยัง เวลาตอบล่ะ ก็ตอบว่า吃了กินแล้ว吃了กินแล้ว หรือถ้าเรายังไม่ได้กิน เราก็ตอบว่า还没吃呢还没吃呢และถ้าเราอยากรู้เหมือนกันว่าเขาล่ะ แล้วเขาล่ะ กินหรือยังนะ เราก็สามารถถามต่อไปได้เลยว่า你呢你呢คุณล่ะ แล้วถ้าเกิดเราเจอเพื่อนอยู่ข้างนอก เหมือนเขาจะไปไหนนะ เราก็สามารถทักทายกันได้ว่า去哪儿去哪儿คุณไปไหนหรอ ถ้าเวลาเราเจอเพื่อนแต่งตัวเหมือนไปทำงาน เราก็สามารถทักทายว่า上班去上班去上班去ไปทำงานเหรอคะ ไปทำงานเหรอ หรือน่าจะเป็นเวลาเลิกงานแล้ว แล้วเราเจอเขา เราก็จะสามารถถามเขาได้ว่า 下班了下班了 เลิกงานแล้วหรอ และวันนี้มินต้องขอตัวก่อนนะคะ ฝากกด subscribe like share เป็นกำลังใจให้KhunminChannel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย